ทุกคนรู้ไหมครับว่าใบเสร็จเนี่ยไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับ ถ้าเราพูดถึงใบเสร็จเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับว่าใบเสร็จคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราไปซื้อของต่างๆเนี่ยก็เขาก็จะให้ใบเสร็จมาใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าใบเสร็จเนี่ยถือว่าเป็นขยะล้นโลกที่บอกเลยว่ามีเยอะเกินความจำเป็นครับ บางคนเนี่ยเอามาเนี่ยก็ไม่ได้มองนะครับ ก็เอาไปทิ้งเลย ผมคิดว่าในไทยเนี่ยก็น่าจะมีขยะใบเสร็จเป็นหมื่นล้านแผ่นต่อปีเลย แต่หลายคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นกระดาษ เราก็น่าจะเอาไปรีไซเคิลได้ไหม คำตอบคือใบเสร็จเนี่ยไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเริ่มที่ใบเสร็จทำมาจากอะไรก่อนนะครับ ใบเสร็จเนี่ย ไม่ได้ทำมาจากกระดาษปกติครับ มันทำมาจากกระดาษนำความร้อนหรือ thermal paper ครับ เป็นกระดาษที่ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยถูกเคลือบด้วยสารเคมีที่ไวต่อความร้อน มาในรูปแบบม้วนหนาๆ สังเกตง่ายคือหน้าหนึ่งเนี่ยจะมีความด้านครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะมีความมันวาว ซึ่งด้านที่มันวาวเนี่ยก็จะทำปฏิกิริยากับความร้อนกับ thermal printer ที่ออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือครับ
ทีนี้เรามาดูกันครับว่าสารเคมีที่อยู่ในกระดาษความร้อนเนี่ยคืออะไร สารเคมีหลักๆที่นิยมใช้ในกระดาษความร้อนนะครับ ก็คือกลุ่มสารประกอบฟีนอลครับ ที่เคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ก็คือ BPA Bisphenol A และ BPS Bisphenol S ครับ ซึ่งเป็นสารที่ไวต่อความร้อน เมื่อโดนความร้อนเนี่ยก็จะเปลี่ยนสี เหตุผลที่มันไม่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยก็เพราะว่าเป็นเพราะสารเคมีตัวนี้ครับ เพราะกระดาษความร้อนเนี่ยมีสารเคลือบพิเศษอยู่ครับ ถ้าเอาไปรีไซเคิลเนี่ยสารเคมีอย่าง BPA หรือ BPS จะหลุดไปปนกับเยื่อกระดาษที่เอาไปรีไซเคิลครับ และถ้าเราใช้กระดาษรีไซเคิลนั้นไปทำของต่างๆครับ เช่นกล่องกระดาษหรือกระดาษทิชชู่ ก็จะเสี่ยงต่อการสัมผัสสารเคมีโดยตรงเลยครับ แล้วทำไมสารเคมีนี้ถึงอันตรายนะครับ สาร BPA และ BPS เป็นสารรบกวนฮอร์โมนครับ ถ้าเราสัมผัสบ่อยๆเนี่ย โดยเฉพาะกับมือเปล่า มันอาจจะสะสมในร่างกาย ส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์ ฮอร์โมน และรวมไปถึงพัฒนาการของเด็กได้ครับ ในด้านของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ เพราะสารเคมี BPA และ BPS ถ้าเรานำไปรีไซเคิลกับกระดาษอื่นๆ สารเคมีพวกนี้จะปนเปื้อนลงไปในน้ำและเยื่อกระดาษทั้งหมด ทำให้กระดาษที่ผลิตขึ้นมาใหม่ทั้งล็อตมีสารเคมีอันตรายปนเปื้อนไปด้วย โรงงานรีไซเคิลส่วนใหญ่จึงไม่รับกระดาษชนิดนี้ หรือบางที่จะมีทีมที่คอยคัดกระดาษพวกนี้ออกไปเลยครับ สรุปคือรีไซเคิลก็ไม่ได้ ฝังกลบหรือเผานี่ยิ่งหนัก เพราะสารเคมีในใบเสร็จก็จะปนเปื้อนในแหล่งน้ำ อากาศ และดิน เป็นพิษต่อระบบนิเวศ กระทบห่วงโซ่อาหาร ย้อนมาทำร้ายโลก และตัวเราอยู่ดีครับ
ทีนี้นะครับเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ผมคิดว่าเราไม่สามารถเลี่ยงใบเสร็จได้ 100% นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องการดู ยอดหรือดูรายจ่ายที่เราได้มานะครับ ว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง เรา มีส่วนลดหรือเปล่า เขาคิดเงินถูกไหมอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ถ้าเราซื้อของไม่กี่ชิ้นแบบสักชิ้น2ชิ้นเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยปฏิเสธการเอาใบเสร็จโดยการบอกพนักงานว่าไม่รับใบเสร็จนะครับ ทางเลือกต่อมาก็คือใช้ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็อย่างเช่นพวกเซเว่นนะครับ เราสามารถเข้าไปในแอปแล้วเลือกให้ มันรับเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ก็จะช่วยเรื่องการใช้ ใบเสร็จเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็ให้ทิ้งใบเสร็จในถังขยะทั่วไปครับ ห้ามทิ้งใบเสร็จลงในถังขยะรีไซเคิลนะครับ เพราะว่ามันรีไซเคิลไม่ได้นะครับ ก็ แค่ปฏิเสธใบเสร็จ1ใบต่อวันเนี่ย ก็สามารถลดสารพิษที่เข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ลดปริมาณขยะ อันตรายได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เรื่องราวที่มาฝากทุกคนก็ มีเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ